สวัสดี
แซวนะแซว
มันเป็นภาษาเยอรมัน
อดิศรนะคะ
หนูจะยกช่องให้พี่แหม่มนะคะพี่แหม่มไม่ไลฟ์สดนะ
พี่แหม่มมีอะไรจะคุยกับ FC ไหมระหว่าง
ก็คือ FC ทุกๆคนที่รอคอยให้มาเมืองไทยมาถึงแล้วนะคะแล้วก็ทำตามที่ FC ต้องการ
ครับ
นะคะ อุดมการณ์ที่มันเคยบอกไว้ว่าฟาดมาฟาดกลับฉันฟาดกลับแน่ๆนะจ๊ะ
ค่ะโอ้โห
นะคะ มาแล้วมาทำให้แล้วนะคะ
ครับ
แต่จะ มีอีกหลาย ๆ เรื่องตามมา
ครับ
นะคะแม่มอบอำนาจทุกอย่างให้กับทนาย
ครับ
ถึงตัวแม่ไม่อยู่ที่นี่
ครับ
แต่การดำเนิน การ ครั้งต่อๆไปก็จะเป็นท่านทนายสมเกียรติ
คุณแหม่มนะคะยังไม่เจอนะคะเพราะว่าคุณแหม่มตอนนี้นะคะไปรับพี่นัทนะคะฟ้าหลังฝนแล้วก็ออกมาที่สกลนครเลยนะคะ
แล้ว ใครที่มีประเด็นกับ แหม่มนะแหม่มบอกได้เลยว่าแหม่มไม่มีประเด็นกับใคร
ครับ
มาเที่ยวมาทำงาน
ครับ
มาหาครอบครัวแล้วก็มาหาลุงกับป้านะคะ
ครับ
ไม่มีประเด็นกับใคร
ครับ
ไม่ว่าประเด็นอะไรจะเกิดขึ้นที่กกอกแหม่มก็ยังเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิม
ครับ
ก็ยัง
แล้วถ้าสมมติว่าเย็นนี้มีคนแบบอยากมีประเด็นกับพี่เนี่ย ยังไงคะ ก็มาค่ะ
มา
ก็มาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่แหม่มจะฟาดมาฟาดกลับ
ฟาดมาฟาดกลับไม่โกง
ไม่โกง
ไม่โกงนะคะ
ค่ะไม่โกง
ไม่โกงนะ
จัดเท่าๆกัน
ตัดให้เท่ากัน
จัดให้เท่ากันเลยนะคะฉะนั้น
เดี๋ยวเราเอียง
มันต้องโดนคนจริงเหมือนพี่แหม่ม
พี่แหม่มเสร็จแล้วเราจะกินอะไรกัน
วันนี้
ยำปลาหมึก เราจะกินอะไรกัน
ยำปลาหมึกใส่ เท้าไก่
ใส่เท้าไก่
ใส่เท้าไก่นะ
แล้วก็เขะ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 
สะเทือนถึง102ไหมคะ
โอ้105เลยดีกว่า
105เลยนะคะสะเทือนถึง105เลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะคะจัดจ้านจี๊ดจ๊าดนะคะ
แต่ยังไงก็พี่น้องชาวร้อยเอ็ดมันก็ยังรักนะคะยังเป็น
ครับ
เพื่อน ร่วมโลกนะคะ
ครับ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไม่ใช่แค่
ใช่ไม่โกงค่ะ
คนเดียวแล้วทำให้ทุกคนต้องมาทะเลาะกันไม่ใช่นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะถึงแล้วนะเจ้าเมืองไทยใครที่จะบอกว่าฉันลงเครื่องแล้วจะมาข่มขืนฉัน welcome นะจ๊ะ
เลยใช่ไหมคะพี่แหม่มขมอนรอเลยใช่ไหมคะ
welcome เลย
ถอดเสื้อผ้ารอตั้งแต่สนามบินก็ไม่เห็นใครเลยอ่ะเจ็บปวดเหลือเกินท้าดินนะ
พูดนะ ใครกล้านะ
พี่แหม่มจะมาอยู่นานเท่าไหร่ครับ มารอบนี้
ได้ค่ะพี่สมา
นานอยู่ค่ะ
นานอยู่นะฮะ
รอบนี้มานานนะคะ
รอบนี้จะมาอยู่นานหน่อย
แล้วกิจการที่
อ๋อ มันมีแมมแค่เพียงเราทำผ่านแอปพลิเคชัน
อ๋อ
นะคะ
ครับ
มี FC มีแอดมินที่คอยจัดของส่ง ตามร้านให้เรียบร้อย
ครับผม
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ส่วน FC ที่สั่งชาอยู่เยอรมัน
ครับ
รอนิดนึงอาทิตย์นี้เริ่มส่งจัดส่งแล้วนะจ๊ะ
ครับ
รอและรอรับได้เลยอาทิตย์นี้เริ่มจัดส่งแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ต้องถามพี่มากพี่ใจจะขาดตายอยู่แล้วของไปติดตม
ครับ
นะคะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยทนายสมเกียรติไปแล้วปล่อยให้เรา
แต่สิ่งที่น่าตกใจนะฮะสิ่งที่น่าตกใจตอนนี้คือเราไม่คิดว่าพี่แหม่มจะหน้าเด็กขนาดนี้นั่นเองนะ
มีคนบอกว่าพี่แหม่มหน้าเด็ก ใช่
มีคนชมเยอะเลยนะว่าพี่แหม่มหน้าเด็กนะฮะดูเด็กมากนะฮะดูเด็กกว่าในทีวีในโทรศัพท์นะฮะ
ตัวเล็ก พี่แหม่มตัวเล็ก
นะคะสู้ๆนะคะจากพี่น้อง
ตัวกระเท่ด้วยนะคะ
เราจาก USA นะคะบอกว่าพี่แหม่มนะสู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องพี่แหม่มก็
พี่แหม่มจะจัดยำอะไรนะพี่แหม่มขออีกทีนะ
เอาอีกแล้ว
ยำปลาหมึกใส่เท้าไก่เขี่ยเขี่ยเขี่ยแล้วก็เขี่ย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 
อ๋อมี FC หลายท่านนะสวัสดีพี่แหม่มสวัสดีคุณแหม่มมาเพียบเลยนะฮะ
ทุกช่องเลยนะคะ สวัสดี
ตัวจริงสวย
วันนี้ปลาหมึกไข่ดีมากในสกลนครหรือกกอกนะคะ ถ้ารถปลาหมึกไปเหมาหมดเลยค่ะ
ครับ
เหมาแล้วก็ยำแล้วก็มีเท้าไก่เท้าเป็ดเขี่ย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 เข้าไป
ขอเป็นกำลังใจให้คุณแหม่มค่านะผมนะฮะขอบคุณนะครับ
พี่หน่อยวันนี้
ไม่ทานกุ้งค่ะ วันนี้จะยำหมึก
ยำหมึกอย่างเดียว
จัดไป ทุกคนบอกว่าจัดไป
skill ยำใช่ไหมฮะ
ทำแล้วก็ร่อนไปด้วย
แอนมีคนนะหัวเราะหัวเราะ
สุดยอด
คุณสิริพรว้าวว้าวว้าว
เพิ่งจะมา
วันนี้มีเมนูพิเศษนะพี่นัทเนาะ
หลายคนนะฮะก็
มาจาก
อ๋อพี่แหม่มก็เป็น FC ลุงพลป้าแตนนะจ๊ะ
ตลอดนะฮะบางคนก็
อยากรู้จักต้องไปดูในช่องสารพัดยำเนาะ
ฝากติดตามช่องสารพัดยำ Channel ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเสือพาไปอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความที่ส่งมาให้พี่แหม่มนะครับ
เลยนะคะขอบคุณ
FC บอกว่าจัดโลดพี่แหม่ม
พี่กาเล็กซี่นะคะโอ้ย
โอ้ FC ส่งข้อความมาให้กำลังใจเพียบเลยนะตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
รักคุณแหม่มมากนะฮะ
ไปค่ะ
ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะฮะที่ส่งข้อความเข้ามานะครับ
พี่แหม่มคะพี่แหม่มไปกกอกบ่ายนี้เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเสร็จ